สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ลิมMaDee Channel กันอีกแล้วนะครับ ก็อยู่กับ AFK Journey วันที่ 2 แล้วไม่รู้มีใครเล่นตามหรือเปล่าแต่ช่วงนี้ติดมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ อุ้ยผมได้เข้ากิวพี่กายแล้วฮู้ฮู้ กิวหงิดนั่นเอง โอ้โหดูดิ ก็ให้พี่เขาไปทุกตำแหน่งเลยมั้งเนี่ย <laughs> ผู้เชี่ยวชาญ AFK นักล่าดินแดนความฝันก็ของพี่กายแล้วก็ตำนานอารีนาก็โอ้โห ก็ธรรมดาครับหัวบักสุลต่าน ก็ไอเรื่องระบบกิวอะไรผมก็ยังไม่ค่อยแน่ใจอะไรมากหรอกแต่ว่าผมมาช่วยเขาตีบอสตีอะไรอยู่นะก็จะมาช่วยในส่วนของตีด่าน4ไปด้วยนิดๆหน่อยๆ damage ผมอาจจะไม่เยอะไงเพราะว่า เราเพิ่งเล่นได้วันนี้วันที่2ส่วนใหญ่คนน่าจะไปพลังกันเยอะอยู่แล้วเดี๋ยวเราลองไปดูดีกว่าว่า แบบสมาชิกในกิลด์ส่วนใหญ่พลังอยู่ที่เท่าไหร่นะ คนแรกมาที่ 400,000K พื้นฐาน 300,000 กว่า 200,000 ผมอยู่ที่ 150,000 นะวันที่2แล้วก็ 300,000 คนอื่นไม่รู้เล่นกี่วันแล้วแต่มันมีเปิดมาประมาณสัก4วันแล้วมั้งวันนี้วันที่4แล้วมั้ง แล้วก็โอ้โหพี่กายไป น่าจะ 1.1.5M นะ
โคตรตึงเลยวะเฮ้ย
1,597K ทำไมเขาไม่ทำเป็น M วะไม่เข้าใจ <laughs> โอเคผมน่าจะน้อยที่สุดแล้วป้าพลังอ่ะคนนี้ 200,000 200,000 170,000 ที่ผมน่าจะน้อยสุดแล้ววะ ต้องรีบดันพลังหน่อยแล้ววะ ก็ถ้าพูดถึงเรื่องดันพลังทุกคนก็น่าจะรู้นะว่าการดันพลังที่ดี ก็มาจากกาชาตัวละคร ที่ดี งั้นเดี๋ยว เรามาสุ่มกาชากันเลยดีกว่านะวันนี้พลังของผมอยู่ที่ 165,000 นะ ถือว่าโคตรจะน้อยเลยเดี๋ยวเราไปกดกาชาดีกว่า กาชาวันนี้ผมเตรียมมาทั้งหมด 30 ใบ เอาดี เอาดีดองให้คุณผู้ดูโดยเฉพาะเลยนะเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะได้มาง่ายๆนะครับบอกไว้ 30 ใบ เดี๋ยวเราอาจจะกดแพ็คนี้อีกสัก10 ใบเอาไหม แต่ผมไม่แน่ใจเลยว่าตัวไหนดีมั่ง มันก็ตัวนี้มาถึง ไม่ดีไม่ดีไม่ดีนะอย่านะ <laughs> เฮ้ยอุ้ยโอ้โหเอลดีอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวดูอีกตัวนึงก่อน อีกตัวก็เธอนะปื้มบ้ามไม่ใช่แล้วอะไรวะนะ ไปเดี๋ยวเราลองไปดูตู้ธรรมดาดีกว่า สุ่มอีก35ใบจะการันตีนะเราสุ่ม20ใบเหลืออีก15ใบเหรอ จะหาจากไหนก็ไม่รู้แล้วไปก่อนเลยทีเพิ่ม ทำเพลงอยู่แล้วค้างด้วยนิดนิดหน่อยหน่อยเอายังไงสีทองมา นึกว่าสีทองเห็นช้าช้าหนืดหนืดโอ้โห ที่ไหนได้สีเกลือ โอ้โห อยากจะกดข้าม
The truth is but a question away.
ไปแต่ดูเฮ้ยปู่ไอ้ นี่ ปู่อาเดนได้อยู่นะผมว่าไว้ไปทำทีม combo ไว้ผ่านด่านอะ ได้อยู่ปู่อาเดนแต่ผมก็ไม่ได้อยากได้ตัวมันไง
Those who know
โอ้โหนี่มาโคตรบ่อยอะ
will have.
ไวเปอร์เรียนเนี่ย <laughs> ทั้ง ID เก่าและ ID ใหม่ โอ้โห ที่เหลือก็ตัวตุ๊กตุ่นตัวกระรอกหมดแล้วนะ ระบบการสุ่มก็จะประมาณนี้นะ เผื่อใครอยากมาเล่น rate ไม่ต้องพูดถึงครับ ขึ้นชื่อว่ากาชาไม่มีคำว่าดวงดี ไป roll ที่2กันเลย โอ้โห ม่วงมาเยอะแต่ทองไม่ออกเลย เจ็บ โอ้ย อะไรเนี่ย อ๋อ ถ้าเราได้กระรอกจะได้ เฮ้ย ตัวนี้ดี ตัวนี้ดี เห็นเขาบอกว่า late game ใช้ได้ดีนะ เอามา อันนี้เหรอ อันนี้ combo buff อันนี้เป็นตัว buff ให้เพื่อนในทีม โอ้ยอยากได้สีทองอ่ะ เดี๋ยวมันจะมีอีก10 roll นะ สักครู่ สักครู่โอ้โหต้นไม้ของพ่อ
Each ring of a tree is a wheel of time.
อัมมั ดดับเบิลดอไม่ใช่คนละตัวกันแล้ว ไอ้นั้นมันเอาบาสดับเบิลดอ โอเค เราสุ่มไป150ใบแล้ว เดี๋ยว พาไปดูนะตัวละครผมมี เดี๋ยวก่อนจะไปสุ่ม10 roll สุดท้าย นี่ตัวละครผมมีประมาณนี้นะ ดูดิ ได้เกลือจนขึ้นสีทองแล้ว จากตัวสีม่วงๆอ่ะ เอาอันนี้ตามไปครับ
Listen.
เห็นไหม ถ้าเราได้เกลือจนเกินไปก็จากตัวสีม่วงก็กลายเป็นสีทองได้เหมือนกันครับ
New branches.
<laughs> เออ ตัวสีม่วงก็กลายเป็นสีทอง โอเค นี่เพิ่งได้ตัวแรก แต่ดีเก่า ผมได้จนขึ้นสีทองอ่ะ
My little baby keeps growing.
เออ เนี่ยผมอยากได้ตัวอันนี้ก็ได้นี่ตัวหลักๆผมเนี่ย ตัวนี้ก็ดีนะ ให้บัฟ อยากได้ตัวนี้กับอีกตัวนึงอ่ะที่มันเป็นนักลอบสังหารอ่ะ และเลทมันจะเกลือเกินไปหรือเปล่า ไป10ใบสุดท้าย 10ใบสุดท้ายทำไม่ได้ก็อาจจะเอาเพชรยัดสักหน่อยแล้วกันโมโห
Just for show.
10ใบสุดท้ายนี่ตัวที่ผมเลือกไว้ก็อยากได้ตัวซ้ำเหมือนกันนะ แต่ตัวที่ยังไม่ซ้ำทีก็มี3ตัวตรงกลางนะ ก็จะเป็นตัวนักมันชื่ออะไรแล้ววะ รู้ชื่ออะไรอ่ะ เดี๋ยวลองออกมาก่อน เผื่อมันมีชื่อให้ดู ไม่มีด้วย ดูชื่อได้หรือเปล่า ดูไม่ได้อ่ะ อันนี้ระดับคลาส A เหรอ อ๋อ มีตัวแอบแฝงมาด้วย ไปเราบันทึกแล้วเราไปเลย 10ใบ มีให้เห็นหรือเปล่าสีทอง ให้คนดูได้เห็นหน่อยดิว่าเรทของเขามันดีจริงอ่ะ ปั๊บเรียบร้อย โอ้ <laughs> 30 โล
The truth is but a question away.
โอ้โห บอกว่าดีแต่มันมาเรื่อยๆเลย ไม่ดีแล้วตัวนั้น
The truth is but a question away.
<laughs> โอ้ โห โอ้โหแล้วซ้ำรัวๆเลยเอ้ยก็ดีครับก็ดี ได้อัพตัวละคร <laughs> เออถามจริง โอ้โห
Those who know
มาอีก ไวเปอร์ เรียม
will have.
What are you hunting?
โอเค
Leave it to me.
ของแท้ ของแท้แท้วะ สามารถเปิดได้อีกปะอีก10ใบอ่ะอยากได้ตอนนี้มีหาต้องหาอีก8ใบอ่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดไอ้นี้เอาไอ้
Clothes on just for show.
นี้สักทีแล้วกันเอาไหม เสียเพชรเอาสักทีไหม เสียเท่าไหร่อ่ะ2,700เพชรอ่ะไม่สนลูกไก่แล้วเอาไป สัก1โลไป40ใบดูดิจะมีสีทองออกมาบ้างหรือเปล่า สีทองเถอะปั๊บ เกมไหนไหนก็เกลือ <laughs> พอ เออ แล้วกดข้ามไปเลยไม่รอดูแล้วเอ้ยแต่ก็ยังดีครับได้ตัวนี้มา พอแล้ว40ใบไม่ออกสักทอง
Clothes on just for show.
กูจะหลุด <laughs> พอเราสุ่มได้เกลือมันจะมีเอาพวกรูปภาพไปใช้ในส่วนของนั้นอยู่นะ แลกร้านค้าเดี๋ยวผมพาไปดูเนี่ย จะมีร้านค้ากิลแต่ละวันก็จะมีให้แลกอยู่นะเอาเพชรไปแลกได้แล้วก็พวกอันนี้ก็สามารถเอาการ์ดมาแลกได้นะเดี๋ยวเราค่อยเก็บ เพื่อไปสุ่มเกลือใหม่ เก็บเกลือไปแลกเกลือเคยเห็นไหม <laughs> เก็บเกลือเพื่อไปแลกเกลือ อัพตัวละครก่อน ได้มาเยอะนี่ไอตัวนี้
Oh.
อุ้ย ขึ้นมาเอ้ยจะขึ้นสีแดงได้แล้วนะเนี่ย ดูดิผมได้เกลือจนจะขึ้นสีแดงแล้วเดี๋ยวผมเอาใส่ทีมแล้วกัน อาจจะใส่แทนตัวไหนดีอะ จริงพลังมันก็เยอะอยู่นะเนี่ยจะขึ้นสีแดงแล้วเนี่ย ใส่แทนตัวไหนดีอาจจะใส่แทนเลือดก็ได้เอ๊ะตัวนี้ก็ได้นะเนี่ย อาจจะใส่แทนตัวนี้แต่ตัวนี้มันเรียกมอนออกมาไง น่าเดี๋ยวรอดูก่อนลองใส่แทนดูก่อน ลองไป test ดิลองเอาไป test ดิ ไหนๆก็ใส่แทนละเดี๋ยวผมลองเอาไป test ทีมดูหน่อย ตอนนี้ผมเริ่มเคลียร์ไปเยอะอยู่นะดูผมมา2วันนะครับนี่เล่น2วันติดมาก <laughs> ติดงอมแงม เราไปดูดิ quest เราต่อไปทำอะไรเดี๋ยวผมจะลองพาตัวละครผมไปตีดูนะ วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว นี่ไหนลองทดสอบหน่อยดิ ออยฝึกกลยุทธ์เราไม่สามารถเลือกตัวลงได้อะมันบังคับ โอเคมันบังคับให้เล่นในนี้
Oh my. Looks like someone needs a little warming up.
ถ้าเราเอาอันนี้เราต้องเอาอันนี้ปาดก่อนหนึ่งที โอเค เราปาดก่อนเลยหนึ่งที สวย หลังจากนั้นก็ ยิงอันนี้หนึ่งที ปัง ตายสอง โอ้ย ไม่ตายวะ ถ้าเราปาดอันนี้ไม่ได้อะมันโดนเราเรียบร้อย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ขอลองใหม่ดิ ไอ้ฝึกกลยุทธ์หลังๆมันเริ่มยากเหมือนกันนะ
Oh my.
ถ้าผมปาดอันนี้ ลงมาก่อนใช่ไหม
Looks like someone needs a little warming.
ก็ไม่ได้อยู่ดีอะ หรือว่าเราต้องรอให้มันใช้อันติไม่ไหว ตัวละครเราไม่ไหว เดี๋ยวผมลองปาด เอ้ย มันปาดเฉียงออกไปทางนู้นนี่หว่า อ๋อ โอเค โอเค เดี๋ยวเราปาดขวาแล้วก็ปาดบนแล้วก็ค่อยยิง โอเค ให้ได้ลอง ให้ได้รู้ ให้ได้เห็น ให้ได้เป็น
Oh my. Looks like someone needs a little warming up.
โอเคปาดขวาก่อน เลยเรามาถึง ปาดขวา เอ้า แล้วผมติ๊กตรง แต่กลายเป็นดีเฉยเลย <laughs> แต่กลายเป็นดีเฉยเลย
Sorry, did I burn everything down?
โอเค
Oh well.
เดี๋ยวรอตัวละครไปทดสอบดู แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองพาไปเล่นโหมดหนึ่งนะ โหมดนี้ค่อนข้างที่จะสนุกทีเดียวเลย แบบให้ฝึกการวางแผนอะ เอาสู้กับตีนี้ก่อน เฮ้ยตีนี้มันต้องใช้เพื่อนมาช่วยนี่ เดี๋ยวค่อยสู้แล้วกัน เอาสู้แบบนี้ก่อน จะลองเอาตัวนี้มาแทนไง ไหนๆก็แบบ จะขึ้นกรอบสีแดงแล้ว
Work again.
แต่มันต้องใส่กับ combo ไอ้นั้นอะต้องใส่กับ combo จิ้งจอกอีกตัวหนึ่งอะ จิ้งจอกอีกตัวหนึ่งมันจะ buff speed buff damage ให้อยู่นะ แต่ผมไม่มีไง ต้องรอหาก่อน แต่ตัวนี้ก็ได้อยู่ตัวนี้ buff เลือด buff ไอ้นั้นอยู่ มันก็ไม่เร็วมากดูดูดูปั๊บปั๊บ อึมอึมเห็นไหมตัวหลังยังซอยอยู่ซอยอยู่ปิ้วตาย เฮ้ยมันติดโล่ติดโล่ เอาดีเอาดีไปเร็วเร็วเลยเร็วเร็วเลยปุ๊บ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  summon เรียกมอนออกมา เกม AFK ก็สมชื่อนะครับ ก็ เล่นไม่ต้องอะไรเยอะก็ปล่อย AFK ไปเลยก็ได้ครับ ถ้าตัวละครเราดีอะ <laughs> แต่ไอโหมดเนื้อเรื่องเราต้องเล่นเองนะ เออแบบที่ผมเล่นอะคือโหมดเนื้อเรื่อง ต้องมาเล่นมาขยับเอง
Well, victory is deserved.
นี่เดี๋ยวผมพาไปเล่นโหมดนี้ โหมดนี้ผมก็เพิ่งมาเล่นเพิ่งมาหัดเล่นเหมือนกัน สนุกอยู่นะโหมดเนี้ย เขาเรียกหอเกียรติยศ มันจะให้เราสุ่มการ์ดที่เราไอ้นั้นอะ นี่มันจะมีให้เราเลือกเป้าหมายศัตรูที่อ่อนแอลง แล้วก็เน้น ไปที่ฮีโร่ ไวเดอร์ เราอย่างเรามันต้องแบบสุ่มอยู่แล้ว โอเค <laughs> สุ่มมาโคตรดีเลย โคตรเกลือ เออ เอาอะไรดีอะ ว่าเอาอันนี้คุ้มกว่าไหม ปึ๊บ โอเค ได้ตัว buff มา อันนี้อีกทีแล้วกัน ย้ำที่จุดเดิมหุ้ยสวย สวยโลน สวยโลน แล้วก็อันนี้อีกทีนึง โอ้โห ไม่ได้ตัวที่อยากได้อะแต่ก็รอบแรกก็ถือว่าได้อยู่ได้อยู่ เอาตัวหลากหลายมาก่อนดีกว่า เพราะว่าผมคิดว่าถ้าเรายิ่งตัวหลากหลายมันจะได้เล่นยิ่งง่ายยิ่งขึ้นนะ เออ มา ไผ IQC มันจริง IQZ นั่นแหละ เฮ้ยค้างค้างค้างเลยอะ ผมจะเลือกเป็นในส่วนของ แทงก่อนแล้วกัน แล้วก็ตัว buff
Let's go take.
แล้วก็ตัวนี้
Who else needs a little pick-me-up?
เราจะใช้ buff 2ตัว เราจะใช้ buff 2ตัว แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาตัว ulti buff ulti มาตัวหนึ่ง buff ให้มันเพิ่มเกรด เร็วแล้วก็ตัวนี้เป็น damage
Pumpkins for This is for research.
โอเค ประมาณนี้ทีม มันขยับไม่ได้แล้วลืมว่าให้ต้องให้อยู่หน้าสักตัว ฝั่งเขาโอ้โหฝั่งเขาก็คือสายเดียวกันกับเราเลย เฮ้ยเหมือนกันไม่เหมือนไม่เหมือนสองตัวหลัง ครับอุ้ยฝั่งอะไรวะน่ะ skill หมอกเหรอ แล้ว buff มาจังหวะนี้แทงไว้เพื่อนแทงไว้โอ้ยแทงเราดันเข้ามุมแล้วแทงเราดันเข้ามุมอยู่เป็นหมู่คณะแล้วดู buff ด้านหลังผมดิ โอ้โหอะไรก็ไม่รู้อะ <laughs> เฮ้ยแสดงว่าตัวนี้ต้องอยู่ตรงกลางดิมันสาดคลื่นทะเลใส่ อุ้ยไม่ไม่ไม่ตัว damage เราจะตายตัว damage เราตายแล้วชิบหายแล้ว <laughs> ตัว damage เราตายก่อนเพื่อนน่ะ แทงก็ยังยืนอยู่นะให้3เลยไอ้หมอกนี่มันโกงจังอะ เฮ้ยแต่ทีมเราน่าจะไหวอยู่นะ โอ้แล้วไม่เอาตัว damage มันให้ตายก่อนเพื่อนแล้ว <laughs> งงมากเฮ้ย โอ้แล้วแทงชนแทงศึกช้างชนช้าง ใครจะแทงมากกว่ากัน <laughs> โอ้แล้วเอาแล้ว <laughs> ฝั่งเราเลือดลดน้อยฝั่งเราเลือดลดมากกว่าโอ้ยแล้วฝั่งเขามี buff ต้านเวทขึ้นมาฝั่งเราก็มีมายังไงตบกันเมื่อไหร่จะตาย <laughs> ศึกช้างชนช้างผมว่าฝั่งเขาน่าจะชนะไหมวะ เรียบร้อยเสมอเหรอ เอาเราชนะเหรอ เสมออ๋อผลเสมอ <laughs> เห็นไหมสนุกอยู่นะศึกช้างชนช้างอ่ะ เสมออย่างนี้เราก็ไม่ได้แต้มดิโอ้โหเล่นใหม่เรื่องเล่นใหม่ <laughs> มันมีอย่างเดียวต้องชนะกับแพ้แล้วโอ้โหเราไม่ได้แต้มเมื่อกี้ เสียรอบแต่มันไม่เสียรอบไม่เสียอะไรเลยนะ โอ้โหเจอคนญี่ปุ่นหรือเปล่า ทรงเจ้าชายเหรอ เจ้าชายเหรอ ก็เอา
Everyone.
เซตนี้ ไปก่อน
You're not even worth getting up for.
นี่
Lamont won't retreat.
เราต้องเปลี่ยนนะเพราะว่าทีมเมื่อกี้มันไม่มี damage อะ damage มันน้อยมากผมก็เลยเปลี่ยนดีกว่าอุ้ยฝั่งเขาเป็นเซต ชิบหายแล้วน่ากลัวอยู่นะเนี่ย
Who else needs a little pick-me-up?
ครับ แล้วก็ อันนี้ตัวอะไรอะ
Oh yeah! I can't wait!
เอาตัวนี้มาสักตัวก็ได้ ไม่แน่ใจว่าตัวนี้ตัว damage หรือเปล่า โอเคลองดูดิ มันมีให้ลองหลายตัวนะ วูบ น่าจะ damage ตัวสร้างหมอกหรือเปล่าวะ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะตัวสร้างไม่ใช่ตัวสร้างหมอกนี่หว่า แล้วมันตัวอะไรมันทำอะไรอ่ะ อ๋อวิ่งยิงปืน <laughs> เฮ้ยเฮ้ย buff หน่อย buff หน่อยเออ โอ้ยตัวแทงเราตายแล้ว โอ้ยเอาแล้วประกาศสงครามแล้วฝั่งเขาฮิวฝั่งเรายิงคืน ยังไง buff กันกระหน่ำ summer sale แล้วฝั่งเราดูเหมือนจะชนะแล้วเจ้าแม่ buff เลือดมาอีกโอ้โหม้าผมว่าวิ่งไปวิ่งมายิงบ้างดิ <laughs> ตุ้ม เขาเรียก summon มาเอ้ยแล้วยิงไปทางไหนอะโอเคยังชนะอยู่ ยังชนะอยู่โอ้โห ลุ้นยังวะตัวนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่เลยว่ะตัวขี่
Well, victory is deserved.
ม้า ยิงมั่วเกินอะ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเอาเลิกเอาตัวอื่นออกเอาตัวนี้ออก เราเล่นแบบนี้ดีกว่าปุ๊บตัวอะไรบ้างโอ้ยแล้วม้ามาสอง ตัวละมันเหมือนบังคับเล่นม้าเลย <laughs> ถูกจับแน่ถูกจับแน่ <laughs> คนละม้ากันครับ โอ้โห เอาดี เดี๋ยวดูให้ดูอีกเกมหนึ่งแล้วกัน โอ้โหโคตรเกลือ สุ่มอย่างเกลือ เดี๋ยวเราเอาตัวนี้คู่กันเลย
Won't retreat. Who else needs a little pick-me-up?
แล้วก็ม้ามาอีกหนึ่งตัว
Oh, yeah! I can't wait!
ผมจะเล่นเหมือนเดิมเลยนะแล้วก็ให้เป็นทารอนกับเซเซีย เซเซียเปล่าไม่รู้ออกเสียงผิดก็ขอไป
Everyone must.
<laughs>
You're not even worth getting up for.
Everyone must แล้วก็ประมาณนี้ ฝั่งเขาตัวคล้ายเราเลยนะเอ้ยเหมือนกันเลย3ตัวแรก <laughs> ดู2ตัวหลังนะว่าเขาจะเล่นเป็นทีมเขาเรียกทีมอะไรอ่ะ อันเนี้ย สีเหลืองๆเนี่ย จะบอกอุ้ยของเขาเล่นทั้งทีมอ่ะห้าคอม5เลยของเขาคอม5อาบ อุ้ยแล้วเขามีตัว buff มีตัวกันดัน damage แต่เราไม่สนเราไม่แคร์เราดันกลับไปก่อนแล้วม้ายิง ม้าเขาได้ยิงก่อน ม้าเรายิงคืน ปั๊บขึ้นไปอีกเอ้ยฝั่งเราดูเหมือนได้เปรียบหรือเปล่า ดูมา <laughs> ดูม้าวิ่งสลับไปสลับมาเออ <laughs> ตุ้ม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 ฝั่งเขาเหลือแท้งตัวเดียวแล้ว ชิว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  เล่นจนจบผมก็จะชนะจนหมดนะครับ ทำฝั่งเขาแล้วสยบ ลงไปนอนอยู่กับศพ ผมเลยตั้งเพราะว่าพวกเขาเป็นกบฏ ผมเอาปืนไล่ยิงแล้วมากบ เห็นไหม มาอยู่นะมาเอ้ยตัวนี้ดีตัวนี้ดีเอามาคอมโบได้ ปั๊บเราสุ่มไปอีกดิมีตัวอะไรบ้าง สวย สวย ทำไมไม่ให้ตัวใช้งานเยอะๆหน่อยอะ <laughs> ไอ้งัวมาอีกแล้วงัวจะขึ้นสีทองแล้ว งัวจะขึ้นสีแดงแล้วเดี๋ยวเราเล่นให้ดูอีกเกมนึง ก่อนจะจบคลิปนะคลิปนี้ไม่มีอะไรเยอะ มาสุ่ม4 3 4 40ใบ ไม่ได้สีทองเลย <laughs> เหมือนเดิมครับเราจะเล่นเซตเหมือนเดิมแต่เราต้องดูฝ่ายศัตรูด้วยไงว่า
Namut won't retreat.
เขามีตัวอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะเล่นคอมโบคู่ก่อนปุ๊บประมาณนี้
Everyone must pay a price.
อยากให้มันมาอยู่ใกล้กันมากกว่า มาอยู่แถวนี้ดีกว่า ปุ๊บแล้ว ก็อันนี้ยืนตรงกลาง
Who else needs a little pick-me-up?
รอดูว่าเขาจะเอาไว้ตรงมุมนี้หรือไว้ข้างหลัง โอเคเขาไว้มุมนี้ เขาเล่นเซตอุ้ยชิบหายแล้วเราแพ้ทางเขานะเนี่ยถ้าเขาเล่นเซตเนี้ย เราต้องเอา
Oh yeah!
ไอ้นี้ขึ้นมา ช่วยหน่อยอะ
You're not even worth getting up for.
เราแพ้ทางเขามากเลยตอนเนี้ย ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ ผมให้นุยืนเดี่ยวเลย ว่ามันน่าจะเอามากระจุกตรงนี้แน่ตัวหนึ่งแล้วก็อุ้ยเฮ้ยเอาแล้วไงเราไปยิงตัว buff เขาก่อน สวยสวยถ้าอย่างนี้เราได้เอ้ยแล้วทำไม <laughs> ไม่อยู่ยิงตัว buff ก่อนนะเฮ้ย <laughs> แล้วเออไปยิงตัว buff ก่อนโหแล้วด้านล่าง buff กันรัวๆเลย ฝั่งเราแพ้ทางนะเนี่ย ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ ตีก็ damage เข้าน้อยแต่เราดูเหมือนจะชนะฝั่งเขาฮิวเพิ่มมาอีกหนึ่งที เฮ้ยเกินไปฝั่งเขาฮิวอยู่กลางวง เพิ่มเกาะต้านเวท แล้วตัวม้าผมเปิด ulti โอ้โหอยากให้มันยิงล็อกหัว ไม่ใช่ยิงกระจายอย่างนั้นนะ เออยังชนะ ฝั่งเขา damage น้อยไง เอาพี่ไม่ลงหรอกครับน้อง ไปฝึกเล่นมาใหม่นะ เออ ฝึกเล่นมาใหม่นะครับ
Well, victory is deserved.
โอเค คลิป วิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้ลาไปด้วยความเกลือ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย